น้องจะไม่มีที่เก็บเงินผมตกใจนะครับนายกประกาศแบบนั้นเพราะถ้าคุณอนุทินเป็นนายกครบสี่ปีพี่น้องจะไม่มีที่เก็บเงินผมสงสัยว่าเป็นพี่น้องนามสกุลอะไรครับพี่น้องที่จะไม่มีที่เก็บเงินถ้าท่านนายกอนุทินอยู่ส่ปีอยู่จังหวัดไหนครับ พี่น้องที่จะไม่มีที่เก็บเงินถ้าท่านอนุทินเป็นนายกครบสี่ปีอยู่แถวอีสานใต้หรือเปล่าครับพี่น้องที่เคารพครับประธานโทษนะครับด้วยความเคารพใครจะเป็นนายกใครจะเป็นฝ่ายบริหารประชาชนตัดสินใจก็ตามนั้นแต่ขอความกรุณาเข้ามาแล้วเนี่ยทำเนียบเนี่ยขอให้เป็นทำเนียบรัฐบาลน,นะครับอย่าให้เป็นทำเนียบรับประธาน ถ้าท่านอนุทินเป็นนายกท่านบอกว่าพี่น้องพอครบสี่ปีจะบอกว่าพอแล้วพอแล้วรวยพอแล้วตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยเห็นนะครับใครเป็นนายกสี่ปีประชาชนบอกพอแล้วพอแล้วรวยพอแล้วแต่ผมเคยเห็นนะคนถูกหวยสีส้มมาเป็นนายกสองเดือนเนี่ยพักพวกเรอเป็นงบโมโตจีพีสี่พันล้านครับ อันนี้ผมเคยเห็นนะผมเคยเห็นว่าคนเป็นนายกสองเดือนเนี่ยคดีหัวสอวอเงียบหายไปเลยนี่ผมเคยเห็นนะผมเคยเห็นว่าคนเป็นนายกสองเดือนเนี่ยเรื่องเขากระโดงก็หายไปเลยนี่ผมเคยเห็นแต่ไม่รู้หายไปได้ยังไงผมไม่ทราบคดีหัวสอวอรปรากฏว่าผมไปหาเจอครับ เมื่อวานเลยปราศัยบอกประชาชนที่ชัยภูมิบอกว่าเมื่อวันที่16มกราที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าอายการคดีพิเศษทำหนังสือถึง DSI ตีสำนวนคดีหัวสอวอคืนเพราะตอน DSI ในยุครัฐบาลเพื่อไทยทำทีแรกมีผู้ต้องหาหรือผู้ถูกกล่าวหาผู้ใด้มันถูกผู้ถูกกล่าวหาเนี่ย พันสองร้อคน1,200คนเนี่ยมีนักการเมืองใหญ่มีพักการเมืองใ,ใหญ่อยู่ในนั้นหลายคนครับขบวนการหัวสวแต่พอถูกเปลี่ยนรัฐบาลจากเพื่อไทยเป็นรัฐบาลปัจจุบันสำนวนที่ออกจากดีเอไอไปถึงอายการเดิมมีผู้ถูกกล่าวหาพันสงร้อยแต่ออกจากดีเอสไอ ไปถึงอายการมีจํานวนทั้งหมดทั้งสิ้นถึง8คนท่วนครับ8คนท่วนวจากพันสองเหลือ8ครับอายการเห็นนี่ท่านคงงงอีหยังวะไปใส่ะ<ว>ก็เลยตีกลับมาลงวันที่16มกราผมถามตั้งแต่เมื่อวานเงี<ว>ยบมิดอิ่มซิม<ว><ว> ไม่มีใครในรัฐบาลตอบเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นพี่น้องครับอายการเขาบอกว่าสำนวนแบบนี้เขาไม่พิจารณาเป็นไปได้ยังไงจากพันสองเหลือ8คนและข้อกล่าวหาอังยี่ซ่องโจนหัวสอวอไม่มีส่งไปแต่เรื่องฟอกเงินซึ่งเรื่องฟอกเงินมันต้องมีความผิดมูลฐานไม่งั้นน่มันไม่สามารถดำเนินคดีได้ไอ้นี่แหละครับ มันเกิดขึ้นในห่วงสองเดือนนี้บ้านเมืองมันจะปล่อยแบบนี้ไม่ได้ผมเลยบอกท่านนายกอนุทินว่าผมกับท่านเนี่ยรักกันมาเ่นี้ผมกับนายกอนุทินในส่วนตัวรักกันนะครับเจอกันนี่ก็ต้องเดินเข้าไปจับมือจับไม้ทักทายกันไม่เชื่อนี่ท่านดูผมอยู่แล้วท่านเป็นแฟนครับใชรักกันครับผมบอกแล้วว่าการเมืองเนี่ย สู้กันก็สู้กันให้สุดแต่ในกติกาแล้วเสร็จแล้วประชาชนตัดสินอย่างไรก็จบตามนั้นก็ว่ากันไปครับแต่ผมมีคำถามหลายคนก็ถามผมว่านัทวุฒิไปยุ่งกับรัฐบาลเขาทำไมไม่ยุ่งไม่ได้เพราะพรรคอื่นไม่ถามครับผมเลยต้องถามเพราะเรื่องบ้านเรื่องเมืองมันปล่อยลอยตามเลยไม่ได้ พักสีส้มทีแรกผมนึกว่าจะออกมาลุยด้วยนะครับผมเปิดเรื่องหัวสวก็เงียบจนวันนี้เหมือนกันแปลกดีครับผมมาโคราชเนี่ยปรากฏว่านั่งรถตระเวนปลาัยอยู่ห้าเขตห้าเวทีครับแต่สมัยนี้เนี่ยไม่ลงเองครับแต,แต่ลงไม่ได้เพราะมีคดีครับทีนี้ เวลาลงก็เลยสลับฟันปลากันสามพักลูกชายคนหนึ่งลงพักภูมิใจไทยหลานคนหนึ่งลงพักกล้าธรรมลูกชายอีกคนที่เป็นอดีตรัฐมนตรีรัฐบาลประยุทธ์ลงพักประชาชนนี่เป็นการเดินทางการเมืองที่น่าสนใจมากอาจจะเป็นการประกันความเสี่ยงสามคนลงสามพักเลยในจังหวัดเดียวกันที่สำคัญก็คือพักประชาชนเอาด้วยครับ รับอดีตรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์มาลงไว้คนนึงในว่าจะช่วยเป็นหลักประกันให้ทางพี่วิรัตหรือยังไงผมก็ไม่ทราบแต่การเมืองแบบเนี้ยผมไม่เข้าใจผมก็เลยต้องพูดถึงหน่อยพี่น้องครับอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะต้องพูดกันก็คือว่าถ้าพี่น้องตามข่าวการเมืองเนี่ยผมปราศัยที่ ลานพาคพรารคอนผมก็ตั้งคำถามผมตั้งคำถามง่ายๆซื่อๆเลยครับไม่ได้ล่วงล้ำกำเกินอะไรแต่เนื่องจากว่าพักเพื่อไทยโดนเขาอัดมาว่าทำไมไม่ยอมทำกฎหมายนิรโทษกรรมรวมมาตรา112ให้น้องๆเยาวชนผมได้เล่าไปแล้วว่าเราพยายามแบบไหนและทำอย่างไรขออนุญาตไม่เล่าซ้ำ แต่ปรากฏว่าคําถามที่ผมถามจากบนเวทีนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีคําตอบผมจึงถามอีกทีว่าถ้าพักประชาชนตั้งคําถามแบบนั้นกับพักเพื่อไทยเหตุใดตอนที่ไปเจราจาทําแกรนคอมโพรโมไมจะยกคุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีจึงไม่ต่อรองไม่ร้องขอไม่เจราจาให้ พักภูมิใจไทยไปดำเนินการเรื่องนี้ให้สำเร็จเพราะคุณธนาธรบอกเองว่านั่นเป็นช่วงเวลาที่อำนาจต่อรองสูงสุดถ้านั่นอำนาจต่อรองสูงสุดเรื่องที่ควรเจรจาที่สุดเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องนี้หรือไม่ปรากฏว่าไม่มีคำตอบมิดอิ่มซิมจนปัจจุบันผมก็เลยตั้งคำถามต่อเนื่องจากว่า สภาชุดที่แล้วเนี่ยเขาทำพรบรนิรโทษกรรมหรือสร้างเสริมสังคมสันติสุขผ่านวาระสามสอสอไปแล้วอยู่ในชั้นสวโดยขั้นตอนตามกฎหมายเนี่ยถ้ามีรัฐบาลใหม่คอรมชุดใหม่จะต้องมีมติภายในสองเดือนว่าจะเดินต่อหรือไม่ถ้าไม่เดินต่อกฎหมายนั้นก็ตกไป ถ้าเดินต่อกฎหมายนั้นก็ไปต่อได้ผมจึงตั้งคำถามว่ารัฐบาลชุดต่อไปจะเอาอยัางไงกับกฎหมายนี้ของพรรคเพื่อไทยผมคุยกันแล้วคอรมอเขาจะเดินต่อก็เลยตั้งคำถามวางเอาไว้ว่าคอรมอชุดต่อไปถ้าพัคประชาชนเป็นแกนนำตั้งรัฐบาลจะเอาอยัางไงก็เท่านั้นแหละครับไม่มีปัญหาอะไรเพิ่มส่วน ที่ดอกเตอร์ปิยบุตรบอกว่าผมเนี่ยพูดเหมือนใส่เสื้อสีเหลืองไมมครับผมใส่เสื้อสีแดงไม่ได้ตาบอดสีแล้วก็ไม่เคยมีอะไรที่จะไปเดินในแนวทางแบบนั้นแต่ว่าการตั้งรัฐบาลอย่างนี้ครับรัฐบาล m o a เนี่ยไอเนี่ยผมสงสัยว่าใส่เสื้อสีอะไรเพราะว่านี่คือการตั้งรัฐบาล ที่ทําให้พี่น้องที่เคยใส่เสื้อสีเหลืองขาวก่อนมีความสุขที่สุดเกินที่จะหาสุขแบบนี้ได้อีกแล้วก็เลยตั้งคําถามเอาไว้เอาละครับพี่น้องเล่าความพอเป็นประเด็นเพื่อให้พักเพื่อไทยไม่ได้ถูกมองและเข้าใจผิดในสถานการณ์เลือกตั้งแบบนี้เพราะเรื่องอย่างนี้เนี่ยไม่อธิบายเลยก็ไม่ได้นะครับคนเข้าใจผิดและไปกันใหญ่นี่ผมเล่าให้ฟัง เลือกตั้งคราวที่แล้วปีห6หรุ่งขึ้นจากวันลงคะแนนเอาล้วครับพักเพื่อไทยนะได้ที่สองโทรศัพท์สายแรกที่ผมได้รับในวันรุ่งขึ้นหลังจากเลือกตั้งครั้งที่แล้วคนโทรมาชื่อปิยบุตรนี่แหละครับแกโทรมาแล้วแกบอกผมว่าพี่เต้นผมขอโทษครับผมถามว่าขอโทษเรื่องอะไรครับแกบอกว่าก็ในสนามเลือกตั้งผมซัดพวกพี่หนัก ก็ต้องขอโทษด้วยผมบอกว่าไม่เป็นไรครับมันจบไปแล้วซึ่งสําหรับผมมันจบจริงๆนะครับมันจบตั้งแต่เห็นผลเลือกตั้งจบก็คือจบผมไม่เคยไปต่อแย่ต่อความยาวสาวความยืดแกอธิบายเพิ่มว่าก็พวกพี่ประกาศแลนสไลด์พอพวกพี่ประกาศแลนสไลด์เนี่ยผมก็เห็นว่าถ้าไม่อัดพี่เนี่ยพวกผมก็แย่ก็เลยต้องซัดพี่มาก็เข้าใจครับไม่ได้มีปัญหาแต่คราวนี้ผมไม่เอาอย่างงาั้นละครับ คราวนี้ถ้าซัดมาก็ต้องอธิบายถ้าสัดมาก็ต้องทำความเข้าใจจึงจําเป็นต้องพูดเสเวทีนี้พี่น้องที่เคารพครับกลับมาที่นครราชสีมาเนี่ยคราวนี้พักเพื่อไทยถ้ามาเป็นรัฐบาลนโยบายที่ข้างค้างอยู่เดินหน้าเสร็จแน่นอนบ้านเพื่อคนไทย จะเดินหน้าต่อแน่นอนจ่ายสี่พันไม่ต้องดาวเข้าอยู่ได้ทันทีเอาหรือไม่เอาข้าไฟฟ้าราคาไม่เกินสมบาทเจสตังค์แน่นอนคนละครึ่งผมบอกแล้วรัฐจ่ายเจ็ดสบประชาชนจ่ายแค่30สบถามพี่น้องตรงนี้ใครเป็นอสอมอยกมือ ใครเป็นอสสยกมือใครเป็นชรบยกมือบางคนไม่ยกเลยบางคนยกเป็นสามอย่างเลยผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงเอ้าสามอาสาสมัครนี้ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลค่าตอบแทนสวัสดิการเหมือนเดิมท่านได้ไปและจะได้เพิ่มอสมอสสชรบมีหลักประกันเพิ่มถ้าเสียชีวิตเอาไปเลยหนึ่งล้านบาท เอาหรือไม่เอาแต่อย่าเพิ่งไปเอาเพราะนโยบายเนี่ยค่อยเอาตอนโค้งสุดท้ายของชีวิตเขาไม่ให้ตอนนี้พี่น้องที่เคารพครับถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลรถไฟฟ้า20บาทตลอดสายเดินภายในสมเดือนแรกแน่นอนรถไฟความเร็วรถไฟฟ้า20บาทไม่ได้ผ่านตรงนี้นะครับ มันวิ่งในกรุงเทพอะบางคนดีใจเพลินลืมครับหันไปถามเพื่อนว่ามันผ่านแถวไหนวะพี่น้องครับรถไฟความเร็วสูงที่จะทำจะทำแต่คาไว้แผนก็คือจากกรุงเทพออกมาผ่านโคราชยาวไปถึงหนองคายต่อกับลาวยาวไปถึงจีนถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเดินหน้าแน่นอนถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาล เกษตรกรจะไม่ขาดทุนอีกต่อไปประกันกำไรสินค้าเกษตร30ไม่มีขาดทุนพี่น้องที่เคารพการเลือกตั้งวันที่8กุมภาพันธ์นี้มันจริงสำคัญเพราะมันเป็นหมุดหมายว่าประเทศนี้จะเดินไปในทิศทางไหนถ้าเดินไปในทิศทางเดิมผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าครบสี่ปีเกิดว่าคุณอนุทินเป็นนายกหน่พี่น้องคู่ไหนที่จะไม่มีที่เก็บเงินแต่ถ้าเดินไปกับพักเพื่อไทยพี่น้องประชาชนทุกคนนี่แหละครับจะได้ทุกนโยบายที่ประกาศเอาไว้ขอฟังเสียงหน่อยใครตัดสินใจเด็ดขาดเลือกเพื่อไทยทั้งสองใบขอเสียงดังดังดังๆอีลีบะ อีหลีป่พี่น้องที่รพครับอย่านึกว่ามืดนะครับผมจําหน้าได้ทุกคนนะครับอีหลีอีหลีไว้กับผมเนี่ยผมจําได้ข้างหน้านี้แน่นอนแล้วครับกาแน่นอนฮะแต่อย่าเพิ่งไปกาวันนี้เดี๋ยวฟาวนะครับไปกาวันที่8กุมภาหนึ่พี่น้องครับนโยบายของพรรคมันออกมาหลายอันเหลือเกินแผ่นป้ายเยอะแยะริมถนนบนเสาไฟฟ้า พี่น้องประชาชนก็สงสัยว่าแล้วอะไรจะมาก่อนอะไรจะมาที่หลังเดี๋ยวพักเพื่อไทยมาอาจารย์เชนมาจะบอกครับว่าหนึ่งสองสสี่ห้าเราจะทำอะไรและยืนยันว่าทุกนโยบายทำได้แน่นอนเนื่องจากนี่คือพักการเมืองเดียวที่เดินหน้าด้วยนโยบายมาตลอด และนี่คือพักการเมืองเดียวที่ประกาศนโยบายและนำการเมืองไทยแข่งขันกันด้วยนโยบายตั้งแต่ปี2544ก่อนหน้านั้นเนี่ยพักไหนมาเป็นรัฐบาลพี่น้องครับป้ายข้อความที่หาเสียงที่ท่านเห็นเนี่ยมันมีความหมายแค่ถึงวันเลือกตั้งพอจบวันเลือกตั้งใครตั้งรัฐบาลเสร็จก็จบกัน ป้ายหาเสียงก็กลายเป็นเพิงส้มตำก็กลายเป็นผนังเถียงนาจบตรงนั้นกันแต่พอไทยรักไทยมาเนี่ยหาเสียงเสร็จตั้งรัฐบาลเสร็จไอป้ายหาเสียงนี่มันมีชีวิตครับมันถูกดึงมาทำถูกดึงมาใช้พักการเมืองนี้แหละครับทำให้ประชาธิปไตยกินได้ พักการเมืองนี้ทำให้ประชาธิปไตยมันมีความหมายกับคนยากคนจนมีความหมายกับประชาชนว่าเลือกแล้วนะโยบายที่ท่านเลือกเกิดขึ้นกับชีวิตของท่านจริงๆแน่นอนครับวันนี้เพื่อไทยลงสนามในสภาพเลือดท่วมตัวเหมือนกันโดนปลดนายกมาปีละคนโดนผลักจากรัฐบาลมาเป็นฝ่ายค้าน แม้แต่คนก่อตั้งพรรคก็ยังถูกขังแต่เราไม่เคยท้อและไม่เคยยอมแพ้พรรคการเมืองที่มีเวลา20ปีแล้วโดนแบบที่เพื่อไทยโดนถ้าเป็นพรรคอื่นเจงไปแล้วครับแต่พรรคนี้ไม่เจงเหตุที่ไม่เจงเพราะยืนหยัดอยู่ด้วยนโยบาย ยืนหยัดอยู่ด้วยสิ่งที่พี่น้องจําได้ว่าพักนี้ทํางานให้และพี่น้องครับนาทีนี้ถึงวาระถึงเวลาครับที่พี่น้องจะได้พบกับว่าที่นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยว่าที่นายกคนต่อไปพี่น้องหลายพื้นที่บอกว่าเห็นแต่ในทีวีไม่มีโอกาสสัมผัสใกล้ๆ วันนี้จัดให้จัดเต็มให้เดินทักทยายคารวะพี่น้องมาจากด้านหลังเลยมาถึงแล้วครับขอเสียงโห่ร้องดังๆต้อนรับศาสตราอาจารย์ดรยศชนันวงศสวัสดิ์อาจารย์เชนดังๆอีกที